จะได้อะไรเพิ่มหรือเปล่านะฮะนี่ไงมีหนังสือ enchant ด้วยโอ้โห ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วจังหวะนี้ขุดดีครับ เอาผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผมปาคคิวเลอร์เกม minecraft นั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้อยู่กับ minecraft challenge นะครับผมก็ challenge ในวันนี้นะครับผมนั่นก็คือเดี๋ยวนี่นะครับผมก็เวลาเราทุบบล็อกอะไรเนี่ยมันจะสุ่มนะครับผมแล้วก็คูณ2เลยนะแต่ว่าที่คูณ2เนี่ยไม่ใช่แบบของที่ drop ออกมานะครับแต่เวลาเราโยนเนี่ยมันจะคูณ2เนี่ยเมื่อกี้ขนแกะมี1ใช่ไหมผมโยนไปเป็น2พอโยน2ปุ๊บก็ได้เป็น4อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ทีนี้ผมต้องหาแล้วว่าอันไหนมีประโยชน์นะครับ ขุดอันนี้ผมได้คอนกรีตสีฟ้าเหรออันนี้ได้ขนแกะ ผมขุดท็อตได้โอ้โห มันจะเกินไปแล้ว <laughs> มันจะเกินไปแล้วนะฮะสุ่มกันแบบนี้ผมจะหาของดีๆได้ปะเนี่ยปึ๊บอันนี้บล็อกโอ้โหไม่ดีเลยนะฮะทุบหญ้าล่ะทุบหญ้าโอ้โหได้แต่ของตกแต่งอะไรวะเนี่ยเฮ้ยทุบข้าวปึ๊บ ข้าวต้องรอมันโตนะเนี่ยลองดอกไม้สิปึ๊บ trapdoor ฮะมาทำไมวะเนี่ยปึ๊บโอ้ของว่ะของในกล่องมันก็สุ่มคือผมไปเจอมาเว้ยคุณผู้ชมมันเป็นเว็บที่แบบว่ามันแบบปรับได้ว่าเราอยากให้สุ่มอะไรมั่งนะครับซึ่งตอนเนี้ยผมปรับให้มันสุ่มทุกอย่างเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นของจากการฆ่า monster อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบล็อกหรือว่ากล่องนะครับมันสุ่มหมดเลยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวลองฆ่าวัวก่อน ฆ่าวัวนะครับผมได้บันไดนี้โอ้โห มันสุ่มทุเรศเกินอันนี้ได้อะไรเนี่ยเอ้าไม่ได้ด้วยข้าวโตแล้วก็ไม่ได้เหรอใบไม้ ได้ขนแกะนะฮะใบไม้เนี่ย กระถางดอกไม้มันจะมีของอะไรดีๆมั่งปะ ปึ๊บ ขุดอันนี้ได้เหล็กฮะคุณผู้ชมโอเคโอเคพอได้แล้วพอได้แล้วกำลังคิดเลยฮะว่าเราควรทำยังไงดีเอ้ยเดี๋ยวทำไมได้แครอทด้วยอะเมื่อกี้ผมได้เหล็กอยู่เลยนี่อ้าวอะไรอะมันสุ่มหมอได้แครอทกับเหล็กเอ้ยไม้เนี่ยขอเพชรขอเพชรขอเพชร บล็อก end stone ฮะผมชักจะสงสัยแล้วสิว่าเราจะจบเกมนี้ได้หรือเปล่าเอาจริงนะผู้ชมของแต่ละอย่างแบบมันดูแบบสิ้นหวังมากเลย อะไรดีทรายได้ขนแกะเอาผมทุบทรายไปแล้วเหรอขนแกะนะครับ อย่างน้อยผมต้องพยายามหาอาวุธให้ได้เฮ้ยขุดอันนี้ได้ธงฮะอ๋อ เอาธงมาทำอะไรเนี่ยขุดเอ้ยเดี๋ยว เราได้ไม้แล้วนี่ขุดเฟิร์นได้ไม้ครับโอเคเป็นการเริ่มต้นที่ถือว่าดีนะฮะ โอ้โหผมเริ่มหาหนทางเจอแล้วมา แล้วเนี่ยได้เป็นโอ้โห andesite ครับเอาล่ะดอกไม้นี้ ไพมารีนเหรอบอกว่าเดี๋ยวตอนนี้ผม craft อาวุธก่อนโอเคอย่างน้อยก็แบบมีกล่อง craft จริงๆอ่ะมันมีกดสุ่มเป็นแบบสูตร craft ของด้วยแต่ผมไม่เอานะครับอย่างน้อยผมขอ craft ของปกติก่อนแล้วกันอ๋อผมต้อง ทำขวานหน่อยละขอเหล็กเพิ่มหน่อยครับ เฮ้ยเดี๋ยวสุ่มอีกแล้วเหรอ ขอเลข <laughs> ขอเลขโอ้โหดูได้อะไรมาเนี่ย เมื่อกี้ผมยังขุดได้เหล็กอยู่เลยนี่โอ้โหมันสุ่มได้เหล็กนะครับ คือตอนนี้ผมจะเอาเหล็กมาทำ pickaxe กับขวานก่อนนะครับแต่อย่างน้อยนะฮะเราก็จะผ่านคืนแรกด้วยการนอนในหมู่บ้านได้ครับผมเพราะว่ามันดูโหดร้ายซะเหลือเกินนะต้องนอนก่อนละไหนมีบ้านหลังไหนให้เราปล้นบ้างฮะหลังนี้เลยละกันเอาล่ะฝันหวานเลยทีเดียวเชียวนะครับ ไม่มีของอะไรจะแลกวะลุงตอนนี้ผมยังจนอยู่เลยว่ะฆ่าไก่ได้อะไรฮะได้ soul sand นะครับผมไม่เป็นไรตอนนี้ผมสามารถ craft ขวานได้เดี๋ยวเราจะ craft ขวานก่อนเพราะว่าขวานตอนนี้คือหนทางสู่การหาแร่ฮะปึ๊บเฮ้ยทุบกล่อง craft ไม่ได้กล่อง craft ด้วยอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อได้ละเฮ้ยแมงมุมฆ่าเราได้อะไรขอลองหน่อยนะฮึบ ฆ่าเราได้ขนแกะสีชมพูฮะเยี่ยมเลย เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ฆ่าไก่แล้วได้ crying obsidian ตอนนี้ผมว่าผมจะฟาร์มต้นเฟิร์นก่อนนะครับเอ้ยผมขุด gravel ยังวะ gravel อุ้ย gravel ได้แร่ทองครับ โอ้โหได้อยู่เนี่ยคุณผู้ชมผมลืมคิดไปอย่างหนึ่งแค่เราโยนของแล้วก็ได้คูณ2แล้วนี่หว่า นี่ผมลืมอะไรแบบนี้ได้ไงวะนี่มันจุดเด่นเลยเนี่ยโอ้โหมันต้องอย่างนี้ <laughs> ลืมได้ยังไงวะนี่ตอนนี้มันคูณแบบว่าเพิ่มมาค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราจะทำอะไรดีวะเฮ้ยฆ่าหมูได้อะไรอะ หมูขอฆ่าหน่อยนะฮึบ ฮึบได้ป้ายเหรอเอามาทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวโยนแล้วมันก็เพิ่มนี่หว่าอ๋อตอนนี้เราต้องทำ pickaxe ครับคุณผู้ชมการที่เราขุดหินได้เนี่ยเราจะได้แบบว่ามีโอกาสเจอบล็อกใหม่มากขึ้นปึ๊บโอเคเฮ้ยตอนนี้ดีอยู่เนี่ยไหนๆแล้วก็ที่ขุดดินด้วยเลยละกันตัวค้าไม่ได้อะไรนะฮะมาขุดหินนะครับได้อะไรวะหญ้าเหรอ ขุดแร่เหล็กอ่ะเอ้ยขุดแร่ถ่านนะครับได้ไพมารีนต่อไปก็บล็อกนี้นะครับอันนี้ขุดแล้วได้ดินปกติเหรอก็อาจจะดีก็ได้นะต่อไปขุด cobblestone ฮะ ได้เป็นบันไดมาให้ขุด ประตู ไม่ได้เหรอขุดmossy stone นะครับ ได้ไผ่โอเคดีเลย ขุดอันนี้ล่ะไม่ได้ ขุดเตียง โอ้มีหนังสือแล้วก็มีแผนที่เหรอสามารถไปเอาสมบัติได้วะเฮ้ยทุบรั้วฮะทุบรั้วได้ธงปักไว้เลยแล้วกันนี่ทุบอันนี้ โอ้โห วางให้เลย เอาไปตกแต่งซะนะเฮ้ยนี่ทุบระฆังได้อะไร ฮึบดอกไม้อันนี้ได้บล็อกควาดนะครับมาต่อไปขนแกะอุ้ยขนแกะนี้ได้เพชรโอ้โห สุดยอด มันจะสุดยอดเกินไปแล้วโอ้โหของดีมันซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เองคุณผู้ชมแล้วเราก็สามารถขี่ม้าได้ด้วยนะจังหวะเนี้ย โอ้โห มาแล้วว่ะเส้นทางสู่การจบเกมผมมาแล้วโหโหไหนขุดใหม่ดิฟืบได้เพชรแล้วก็ควาดได้อะไรมั่งเอ้ย ได้ไฟแช็กด้วยครับตรงนี้ผมสามารถจับม้าได้แล้วโอ้โหดีเลยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะไม่คิดด้วยเนี่ยว่าผมมาทุบอันนี้ผมจะได้ของดี ไหนดูดิเผื่อมาสุ่มอะไรได้เพิ่มอีกนะครับโอเคผมจะเอาเป็นแร่ทองไปเลยผมขี้เกียจเผาทองผมจะเก็บไว้แค่อันเพชรนะครับเรามาทำกรอบเพชรกันครับตอนแรกเราจะโยนก่อนเพิ่มเพชรไปเอาสักชุดหนึ่งก็พอนะครับโอเคน่าจะเกินพอละ เสร็จแล้วเดี๋ยวอะไรดีวะเนี่ย เกราะโยนทิ้งไปอุ้ยโยนไปมันก็ยิ่งเพิ่มเนี่ย ต้องระวังนิดนึงใส่โอเคเสร็จแล้วเราจะเอาเป็นอุปกรณ์เพชรด้วยนะครับ เอาล่ะได้ของมาแล้วฮะจังหวะนี้ก็ทองนี่ขอเพิ่มจำนวนหน่อยครับผมอยากได้แอปเปิลนะผมจะได้แบบว่าทำแอปเปิลทองได้แบบรวยๆนะฮะเออว่ะไหนๆผมต้องลองฆ่าลุงและอยากรู้ฆ่าลุงแล้วได้อะไรเผื่อได้ของดีนะครับลุงลุงอย่าเพิ่งหนีเออเอาฆ่าลุงไม่ได้เลย iron golem นี่ก็อยากลองเหมือนกัน ต่อขึ้นมาหน่อยแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวมันใส่ผมก่อนเลยเหรอเอ้ามาดิมาดิอุ้ยอุ้ยเจ็บปะเนี่ยเจ็บปะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมขุดผมได้ที่ตีไอ netherite นะครับผมขอฆ่า iron golem ก่อน โชเดะ เรียบร้อยไม่ได้อะไรเลยนี่ผมได้เตานี้มาเฉยเลยเอาล่ะถึงเวลาออกสำรวจแล้วฮะคุณผู้ชมอย่างแรกผมเอาอะไรดีวะเนี่ยอย่างแรกเนี่ยเอาอาหารก่อนครับเป็นข้าวนะครับผมเสร็จแล้วก็ขนมปังผมจะพกของไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะเอ้ยอันนี้ไม่เอาเหล็กคือมันลำบากเหมือนกันนะโยนของแล้วของมันเพิ่มเนี่ยแต่ก่อนอื่นเราขอนอนก่อนคืนนึงนะครับจะได้สะดวกหน่อยบ้านหลังนี้ละกันลุงขอนอนหน่อยเสร็จแล้วเราลงเหมืองกันดีกว่าเนาะโอ้ตรงนี้เหมือนจะเป็นเหมืองที่สุดยอดมากนะครับโอเคคุณผู้ชมผมใช้ตาพิเศษแล้วตอนนี้คือมองสว่างแล้วฮะอ๋อผมยังไม่ได้ลองฆ่า creeper เลยนี่นา ไหนลองดิฮึบอย่าเพิ่งระเบิดนะอุ้ยไม่ได้ว่ะเอ้ยมันระเบิดอะไรวะเนี่ยระเบิดเอ้ยอันนี้ได้เป็นเหมือนท็อตโซท็อตฮะ creeper ได้อะไรได้ขนแกะสีเขียวเออก็เข้ากับนายดีนะเพื่อนเราต้องลองอะไรแปลกๆอ่ะแต่ว่าอย่างน้อยเราต้องตักน้ำหน่อยละฮะขอตักน้ำหน่อยนะเผื่อแบบใช้ในยามฉุกเฉินนะฮะโอเคขุดเหล็กได้อะไร ขุดเหล็กได้โกโก้เอ้ย abandoned mineshaft ว่ะ สงสัยต้องทำดาบแล้วอยากรู้ว่าใยมันจะได้อะไรนะครับปึ๊บ ได้ทองครับผมใยได้ทองเหรอก็มันก็ดีแหละแต่ผมแบบปั๊มทองได้ไงงั้นไม่เป็นไรเอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยได้ขนแกะสีม่วงอยากรู้ในกล่องมีอะไรฮะจังหวะนี้ปึ๊บโอ้โหว่างเปล่าไหนขุดดิขุดได้อะไร ปึ๊บอ๋อได้อันเดิมนะโอเคคุณผู้ชมตอนนี้นะครับผมกลับขึ้นมาเพราะว่าผมอยากตามหาสมบัติซะหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมน่าจะต้องวิ่งไปทางนี้ปะเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองวิ่งตามหาดูก่อนนะครับผมน่าจะไปถูกทางแล้วมั้งเอาละฮะระหว่างทางเหมือนจะเจอม้านะครับเอาว่าขอลองซะหน่อยละกันมาเจ้าม้า กินอิ่มเลยนะกินให้อิ่มเลยโอเคไหนลองนั่งดูดิน่าจะได้แล้วนะ น้องม้ารับรักเราแล้วครับผมใส่อานใส่เกาะไปนี่อย่างน้อยเรามีม้าก็เร็วขึ้นนะครับไปเว้ยเอ้ยเดี๋ยวเราดอกไม้ขอนี้ขอลองหน่อยปึ๊บได้กระถางอีกแล้วไม้ไผ่โอเคไปต่อเลยเพื่อนไปเลยคิริโตอ๋อผมขอแวะทุบไผ่หน่อยนะฮะจังหวะนี้ไผ่ได้โอ้โห pressure plate ฮะเฮ้ยเหมือนจะได้แล้วนะเนี่ยแบบแผนที่มันเริ่มแสดงแล้วนะครับผมเอาล่ะนี่ไงมาถึงแบบชายหาดนะครับตรงนี้เหรอประมาณตรงนี้ปะเอาไงดีฮะขุดเลยละกัน เนี่ย ไม่รู้มันจะมีอะไรดีเปล่าต้องลองดูฮึบโอ้โห ซึ้งใจจริงๆอุตส่าห์มาหาโยนทิ้งเลยหมั่นไส้ว่ายน้ำหาอะไรดูดีกว่า นี่ขุดอันนี้ดูสิขุดนี้ได้อะไร เอ้ยได้เกาะรองเท้าโซ่นะครับ โอ้โหนี่มันแบบว่าเซตชุดเกราะโซ่นี่หว่า <laughs> ไม่เอาไม่เอาผมไม่เอาผมมีของเพชรแล้วโอเคคุณผู้ชมตอนนี้ผมจะลองขุดหิมะดูนะครับได้เป็นอะไรฮะรองเท้าเหล็กเหรออุ้ย Ender Pearl มาแล้วโอ้โหทางสว่างมาแล้วครับมาดิมาดิอ๋อผมขอวางกล่องหน่อยอุ้ยผมว่ามันแบบโกงจัดเลยตอนเนี้ย อ๋อผมต้องวางกล่องซะแล้วฮึบ ดีจริงๆที่ลองขุดหิมะนะครับก่อนอื่นผมเก็บทุกอย่างไปในกล่องก่อนแล้วกันของที่ผมได้มาเนี่ยเดี๋ยวค่อยโยนเพิ่มแต่แบบผมอยากรู้ไงว่ามันจะได้อะไรเพิ่มหรือเปล่านะฮะนี่ไงมีหนังสือ enchant ด้วยโอ้โห ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วจังหวะนี้ขุดดีครับโหมันจะดีกันไปแล้ว นี่คุณผู้ชม <laughs> ผมอยากให้ดูสภาพความเพลินที่ผมขุดนะครับแล้วผมจะไม่หยุดครับผมผมจะไปต่อฮะดูเด้โอ้โหหิมะมันโกงขนาดไหนคุณผู้ชม ที่ผมพยายามตามหาจริงๆนั่นคือหนังสือ enchant นั่นเองนะครับเพราะว่าผมรู้สึกแบบมันได้ option ค่อนข้างดีเลย คุณผู้ชมว่าผมพอยัง <laughs> ผมควรพอหรือยังฮะผมว่าผมควรพอแหละนะครับมันเยอะเกินไปละ ดูดิโอ้โหโคตรแหลกเลยนะเนี่ยโอเคคุณผู้ชมและนี่คือผลงานหนังสือที่ผมหามาได้นะครับโหเยอะโคตรนะดูดิแต่ละอย่างนี่ดีมากเลยนะดูดิแบบ power IV sharpness 3 แบบ flame อะไรเงี้ยตอนนี้เนี่ยผมเลือกตีบวกเฉพาะที่แบบผมคิดว่าได้ใช้ประโยชน์เลยแล้วกันอย่างแรกเอาเหล็กมาก่อนนะครับเสร็จแล้วทำเป็นบล็อกเหล็ก3อันนะครับผมคือ anvil มาก่อนเลยละกันมาตอนนี้เวลผมมีแค่6นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราเลือกก่อน power IV นะครับอ่ะเราจะใส่ธนูเราใส่ flame อันนี้ขุดเร็วเอามาก่อนกันไฟ breaking sharpness นะฮะเท่าที่ดูนะครับผมเกี่ยวกับการป้องกันเนี่ยยังไม่ค่อยมีเดี๋ยวผมหาเพิ่มก่อน โอเคคุณผู้ชม ผมเอาจนแบบว่าพังเลยนะที่ขุดดินหลังจากเราฟาร์มมันเนิ่นนานนะครับมาถึงเวลาเราต้องเลือกแล้วโอเคเรามีแบบ protection 3 อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยเอามารวมกันแล้วกันโอ้ถ้ามี shulker box นี่ผมเก็บพวกนี้สบายเลยเนี่ยอันนี้นะครับจะเป็นของที่ใส่ธนูครับ Infinity 1,100นะครับ Flame แล้วก็ Power IV นะครับผมจะแบ่งไว้โซนนี้ส่วนดาบก็จะเป็นเนี่ย Sharpness 3นะครับว่าจะตีบวกแล้วก็ Unbreaking ตรงนี้นะครับโอเคตอนนี้ผมจะได้ของที่ต้องการละเอาเพชรมา1กองนะครับเอาทองมา1กองส่วนแอปเปิลทองนี่ผมโยนก่อนผมจะพกแอปเปิลทองไป1ชุดนะครับโอเค1ชุดเรียบร้อยแล้วก็ Ender Pearl เนี่ยพกมาไว้แค่นี้พอนะครับถ้าอยากได้เพิ่มก็ค่อยโยนแล้วกันส่วนอุปกรณ์นี่ไหนๆก็แล้วผมว่าจะ reset ใหม่คือแบบว่าคนมันรวยอะครับน้องๆก็คือแบบ <laughs> ค้าใหม่ไปเลย เราตีบวกเกี่ยวกับแบบป้องกันใส่ตัวก่อนดีไหมอย่างเช่นหมวกผมใส่เป็นprotection ไปสักอันก่อนแล้วกันนะฮะฟืบโอเคอย่างน้อยกันตายก่อนอันนี้ก็ protection เข้าไป รองเท้าผมใส่เป็นแบบกันไฟแล้วกันเอ้ยกางเกงหน่อยกางเกงใส่เป็นกันไฟด้วยครับ ไฟ protection อุ้ยไม่พอละ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันโอเคมาต่อไปผมว่าผมจะไปนรกนะครับเพราะว่าเราจะแลกของ piglin ได้แบบอะไรดีๆมาหน่อยอย่างเช่น <laughs> ลูกธนูอะไรอย่างนี้นะครับอย่างน้อยของที่แลกกับ piglin น่าจะปกติแหละถ้าจะไม่ผิด ไปเลย let's go อีกอย่างหนึ่งครับผมอยากได้ธนูด้วยเพราะผมยังไม่ได้ธนูเลยอ๋อนี่ผมขอธนูจาก skeleton ได้ไหม <laughs> อยากได้ธนูอ่ะเพื่อนเอ้ยเมื่อกี้ได้อะไรอ่ะ <laughs> ทุบไฟเราได้ repeater อะมาเด้ขอธนูหน่อย แต่ของที่ drop มันไม่เหมือนเดิมนี่หว่าใช่ไหม เฮ้ย ghast รำคาญว่ะเอากลับไปเด้ ได้ว่ะเฮ้ยไหนไหน ghast ได้อะไร ghast ได้อะไรไม่เห็นของ drop นะฮะโอ้โห drop มาเป็นข้าว what the fuck อุ้ยเดี๋ยวได้ธนูฮะได้ธนูผมจะลองขุดแร่ควอตนะครับปึ๊บของก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยขุดควอตเราได้ของดีอยู่ครับได้เวลด้วยโอ้โหมาดิ ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะไปเอาแท่ง blaze มายังไงอยู่นะฮะนี่ก็โกงพอๆกับไอหิมะเลยมั้งเนี่ยผมได้แผนและธนูเนี่ยผมฆ่า skeleton เอาแล้วกันนะครับเดี๋ยวธนูมาตีบวกกันก็ได้แล้ว เอาล่ะได้ธนูเพิ่มอีกอันแล้วฮะมาเรามารวมบวกธนูกันดีกว่านี่ดีอยู่โอ้โหวิธีนี้สุดยอดเอ้ยคุณผู้ชมนี่ผมลืมเอาแร่เหล็กมาเหรอไว้กลับไปเอาก่อนลืมเหล็กเฉยอะไรวะเนี่ยนี่เอา anvil ไปด้วย เอ้าขุด anvil ได้นี้ขอตี efficiency ใส่หน่อยฮะตอนนี้ไม่ไหวแล้วอ้าวไม่ได้ใส่มาเหรอบวกตรงนี้เลยละกันฮะ unbreaking ก่อนแล้วก็นี่ efficiency นะครับส่วน anvil นี้ก็ทิ้งมันไว้ฮะคุณผู้ชมทำไมเราลืมไปได้วะว่าแบบไอ้หนังสือเนี่ยเราก็แบบโยนได้นะเนี่ยอย่างธนูเนี่ยเรามี1ใช่ไหมแล้วก็โยนเพิ่มไปเลยนี่ซ่อมนะครับผม อะไรแบบเนี้ยอย่างที่ขุดนี้ไม่อยากให้มันพังผมโยนเป็น2ก็ได้ ลืมได้ไงนะเอาละฮะคุณผู้ชมเจอ piglin แล้วผมขุดหลุมให้มันเด้อ เสร็จแล้วก็ให้มันลงไปข้างล่างนี้นะครับลงไปเพื่อน มา มาหมดเลย piglin เนี่ยมาเด้มาเด้ เอาเฮ้ยเดี๋ยวแก๊สมาตรงนี้ได้ไงเนี่ย piglin ลงไปลงไปนี่ลงไปนี่ ลงไปลงไปตรงนี้ด้วยลงไปเพื่อน มันต้องงี้เสร็จแล้วเราจะอุดงี้ไว้นะครับโอเคถือว่าเยี่ยมฮะแค่เราโยนไปครับผมมันก็จะได้มาเยอะมากเลยนะเฮ้ยคุณผู้ชมผมได้มาแต่Blackstone Wall นะฮะหรือว่าของที่แบบ trade ก็ไม่เหมือนเดิมวะเนี่ย โอ้โห ผมว่าจบแล้วแลกกับ piglin นี่จบแล้วผู้ชมฮะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะฟาร์มเวลนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะตามหา Nether Fortress นะครับเอาละฮะไปทางนี้ต่อเมื่อไหร่เจอวันนี้ลำบากเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยตรงนี้ลองขุดอันนี้ก่อนเลยครับขุดอันนี้ได้อะไรโอ้ไม้ jungle นะฮะขุดทองได้อะไรอ่ะปึ๊บบล็อกนี้ล่ะ ไม่ได้อะไรฮะบล็อกนี้ได้กระบองเพชรนี่ได้ขนแกะเฮ้ยแต่ว่ามันต้องมีกล่องดิเดี๋ยวทุบอันนี้ก่อนอันนี้ก็ <laughs> ของไม่ค่อยดีเอ้ยนี่ไงกล่อง โอ้โหอีกแกะของดีอีกแล้วมาแต่เวลผมเยอะแล้วเดี๋ยวผมมาตีบวกซะหน่อยทำ anvil คุณผู้ชมจังหวะนี้ขวานนะครับจัดไป sharpness 3ก่อนแล้วก็อีก sharpness 1ตรงนี้ ใส่เข้าไปฮะ ทีนี้ตรงเกราะเราลืม protection อะไรไปนะใส่ไฟ protection นะครับปึ๊บก็ protection 4ดีอยู่นะเนี่ย <laughs> ของดีอยู่มาผมจะตีธนูไม่รู้จะได้ขนาดไหนเดี๋ยวเริ่มจาก flame ก่อนละกันนะครับโอ้โหเวลหมดแล้วอะ <laughs> ต้องมาฟาร์มใหม่กันเลยคุณผู้ชมเจอแล้วโอเคจังหวะนี้เดี๋ยวผมขุดแร่เพิ่มอีกนิดหน่อยเลยว่ะเอาละฮะเราต่อไปเลยละกันจังหวะนี้เฮ้ย Enderman เต็มเลยว่ะเอาละถึงแล้วนะคุณผู้ชม มาอย่างแรกขอดูดิ Nether brick ได้ diorite ฮะ diorite blaze blaze มันจะได้อะไรวะผมอยากได้ลูกธนูมากเลยตอนนี้ผมจะได้ยิงได้นะฮะขอแค่ลูกเดียวก็พออะ glowstone ได้อะไรโอ้โหบันได diorite ครับ blaze เหรอ blaze เหรอไหนขอลองหน่อยดิจะได้อะไรจาก blaze กัน ฆ่า Blaze โอ้โหได้บล็อกเนี่ย Wither เหรอมา Wither ลองบวกกันหน่อย โอ้ฆ่า Wither ได้พวกซุปอะไรอย่างงี้นะครับขุดอันนี้ได้อะไรอุ้ย ขุดแล้วได้หัว Wither ฮะปึ๊บโอ้ของเหมือนจะดีอยู่นะของในเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวมี TNT ด้วยเหรอเฮ้ยผมว่าไอ้ Wither เนี่ยเป็นตัวที่แบบว่า <laughs> drop ของแบบว่าสุ่มเยอะอยู่นะงั้นก็ดีแล้วเราจะได้ระเบิดนะครับเนี่ยมี TNT อย่างนี้ก็สวยดีครับผมเนี่ยมันสุ่มได้ของโคตรเยอะเลยเฮ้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 ยอะไรเต็มเลยวะเนี่ยปั๊มเพิ่มเอาสักชุดหนึ่งละกันโอเคคุณผู้ชมอันนี้คือผมกลับมาเล่นต่อนะครับอันนี้ผมไม่ได้เปิดกล้องเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมออกไปทำธุระแล้วกลับมาอัดต่อแล้วทีนี้แบบคือมันร้อนไงผมก็เลยแบบถอดเสื้อไปเลยนะครับตอนนี้ก็คือถอดเสื้ออยู่ก็เลยแบบไม่อยากเปิดกล้องนะฮะเดี๋ยวมันแบบทุเรศเกินนะครับแต่ผมว่าเรากลับกันดีกว่าเพราะว่า <laughs> อยู่ที่นี่คงไม่ได้การแล้วนะครับซึ่งผมจะไม่กลับไปที่เดิมด้วยมันไม่มีประโยชน์แล้วที่นั่นอะสร้างประตูใหม่ไปเลยโอเคประมาณนี้นะครับชืบจุดไป เฮ้ยคุณผู้ชม <laughs> เรามาโผล่ ไบโอมน้ำแข็งนี่ว่ะอย่างเท่ ไหนผมลองขุดดิน้ำแข็งได้อะไรครับ <laughs> ขุดไม่ได้นะครับโอเคไม่เป็นไรเอาไปว่าน่าจะต้องทำเรือละจังหวะนี้เอาเรือมาก่อนฮะฟืบไปต้องออกไปจากที่นี่นะครับอยู่ที่นี่ไปคงไม่ได้อะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบบนี้แบบนี้มันใช่หรือเปล่านี่ไงเจอพื้นดินแล้วครับผมตอนนี้เราต้องหาอะไรที่แบบบล็อกที่ไม่เคยขุดอย่างเดียวแล้วอะโอ้โหได้ของมาขนาดนี้นะครับแต่ว่าถ้าไม่มี blaze rod นี่เราก็ไปไม่ได้นะลองขุดดู ไม่เอาดินี่ emerald ด้วยครับ ลองดูสามวันนี้ปึ๊บได้ magma cream นะครับอันนี้ได้หินฟืบอันนี้ไม่ได้อะไรโอ้โห โอ้ถ้าได้ blaze rod นะโอเคครับผู้ชมตอนนี้เรา <laughs> มาเจอหมู่บ้านอีกแล้วนะเฮ้ยดอกไม้พวกนี้เหรอปึ๊บอันนี้หายไปเลยนะครับ เอ้าพวกนี้มันไม่ได้เลยวะเนี่ย เฮ้ยคุณผู้ชมเมื่อกี้เดี๋ยวผมบอกที่มาฮะรู้สึกว่าที่มาผมจะขุดจากดอกอันนี้นะครับผมแล้วผมได้ไม้ไผ่ใช่ไหมไม้ไผ่ทุบต่อไปเนี่ยผมจะได้เป็น อันเนี้ยอ่ะเดี๋ยวผมไล่ไปให้ดูนะครับ แล้วมันก็ออกมาเป็นของดีอ่ะมีป้ายใช่ไหมทุบป้ายได้อันนี้ นี่ <laughs> แล้วมันออกมาเป็นของดีเว้ยคุณผู้ชมเราสามารถลุ้นอะไรบางอย่างจากอันนี้ได้ปะเนี่ยเอาล่ะขอลองเสี่ยงโชคหน่อยนะฟืบมาครับผม ตอนนี้แบบโอ้ยเดี๋ยวอีกแล้วเหรอไปนอนดีกว่ามั้งเนี่ยนอนนอนแย่งลุงนอนจังหวะนี้มาผมเดี๋ยวผมจะต่อขึ้นมาแบบนี้นะครับ <laughs> เอาแบบเยอะๆเลยนะครับผมแต่แล้วมาลองขุดกันดีกว่าฮะ ของจะเป็นประมาณนี้นะซึ่งไม่มี ของที่เราต้องการอยู่ดีนะครับคุณผู้ชมผมได้ขนนกมาตอนไหนวะเนี่ยเอาเพราะว่าเดี๋ยวเราคราฟลูกธนูก่อนเลยละกันนะฮะโอเคครับลูกธนูเลยครับผมเอาจริงๆเอาแค่นี้ก็พอแหละนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะตีบวก Infinity ใช่ไหมเอ้ยไม่ได้ตีบวกเลยนี่หว่ามา Anvil นะครับผมInfinity นะครับแล้วก็Power ใช่ไหม Power Unbreaking อุ้ยแค่นี้ก็แรงแล้วนะฮะ <laughs> เวลเหลือ5ด้วยอาจจะไม่พอถ้าตีบวกต่อเอ้ยอาจจะใส่พันได้โอ้ไม่พอไม่พอเอ้ยแค่นี้ก็ได้แล้วนะฮะรู้สึกเหมือนจะตีบวก protection ไปได้นะครับโอเคแล้วทีนี้ผมจะสำรองชุดพวกนี้ไว้แล้วกันอย่างละชุดอะไรเงี้ยทีนี้ไอ้พวกหนังสือเนี่ยน่าจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับเก็บไปเลยละกันส่วนแผนที่จะหาเนี่ยผมมีความคิดในใจละเดี๋ยวมาเจออีกทีฮะ คุณผู้ชมเมื่อกี้เนี่ยผมขุดฐานใช่ไหมทีนี้มันออกมาเป็น บล็อกอีกอันนึงนะครับแล้วพอขุดผมได้ขวดยานี้มาฮะเฮ้ยเราสามารถปั๊มเวลได้ป่ะคุณผู้ชมเฮ้ยอันนี้อย่างเจ๋งคือแบบปั๊มเวลได้อย่างเยอะอะมาผมมีเวลเป็นร้อยแน่รอบนี้ โอเคคุณผู้ชมตอนนี้เราเวล59นะครับจริงๆมันก็เยอะกว่านี้ได้แหละแต่ผมแบบพอใจแค่นี้แล้วนะครับเดี๋ยวมันเยอะเกินนะทีนี้เดี๋ยวขอไปตีบวกแบบเอาให้เยอะๆเลยละกันแล้วก็ที่ผมบอกว่าผม มีแผนไว้ก็คือผมจะตามหาเป็นแบบพรมนะครับผมรู้สึกว่าพวกพรมเนี่ยน่าจะได้ของดีนะก็เลยจะหาไว้หลายๆสีนะครับอันนี้เดี๋ยวหาเพิ่มอีกนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราตีบวกเอาเป็นอะไรเดียอันนี้ก่อนละกัน sharpness V ใช่ไหมหมวกนะครับก็ protection 4ใช่ไหมปึ๊บที่เหลือมันก็ได้แค่4นะครับเพราะฉะนั้นก็ใส่ไปเลยละกันประเด็นคือเอา1,200ด้วยนะครับฟืบฟืบ ธนูเทพว่ะมาละมาละส่วนที่ขุดได้กว่านี้แต่ว่าเวลไม่พอกันเหรอเอ้ยได้ดิผมได้เวลอีกตีมอนนิดหน่อยเดี๋ยวก็ได้แล้วนะครับโอเคมาได้แล้วเรามาทำที่ขุดเทพกันเลยดีกว่านะครับefficiency V ครับผมจังหวะนี้เร็วจะจัดต่อไปก็ผมจะฟาร์มของต่อฮะโอเคครับผู้ชมผมได้มาประมาณนี้นะไม่รู้มันจะได้อะไรมั่งเดี๋ยวลองวางอย่างละหนึ่งก่อนนะครับปึ๊บฮะ วางเรียงไปแบบนี้นะครับ เริ่มจากอันแรกอันนี้เป็นสีเหลืองนะครับผมสีเหลืองลองทุบสิฟึบเฮ้ยเดี๋ยว เหมือนเกาะ <laughs> ได้เกาะของดีเลยนี่หว่าบ้านะเฮ้ยสีเหลืองมีประเด็นครับผมขอปั๊มก่อนแล้วก็อันทองอ่ะ อันทองได้นี่น้ำเงินนะครับได้กล่องสีนี้ได้หัว player เหรอไหนหัว player หัว player ได้อะไรต่อปึ๊บ ได้ <laughs> ผมสีเหลืองนะครับปึ๊บปึ๊บอ่ะผมว่าเราต้องปั๊มมันสีเหลืองดูแล้วแหละน่าจะได้ของดีอยู่นะเอาล่ะคุณผู้ชมลองประมาณนี้ดูแล้วกันนะครับปึ๊บ ค่อยๆตัดไปครับผมโอ้โหของผมว่าของโกงแน่เลยเฮ้ยเราจะได้ blaze มั่งปะอยากได้มากเลยเนี่ยเอาละฮะเหมือนจะได้เป็นพวกชุดเกราะนะโอ้อยู่ๆก็ได้ของเทพมาว่ะคุณผู้ชม <laughs> ผมเอาอะไรมาดีเนี่ยผมแบบโอ้โหเลือกเอาไม่ถูกเลยนะฮะแต่ตอนเนี้ยพวกเนี้ยไม่ต้องการแล้ว <laughs> ต้องการแค่ blaze เท่านั้นเองนะฮะโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเล่าที่มาอะไรบางอย่างให้ฟังก่อนนะครับก็เนื่องจากผมรู้สึกผมตามหาไงก็ไม่เจอใช่ไหมผมเลยไปอ่านดูนะครับว่าคือไอตัวที่ผมใช้สุ่มเนี่ยพอเราสุ่มออกมาใช่ไหมมันจะมีบอกด้วยว่าถ้าเราอยากจะได้บล็อกนี้ต้องหาจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมเลยไปดูมาว่า blaze ได้จากอะไรนะครับนั่นก็คือ Stone Brick Wall นั่นเองนะครับผมซึ่งผมก็เลยแบบนึกว่าเอ้ยมันจะต้องมีที่ไหนบ้างวะที่มันจะมี Stone Brick Wall และผมก็เจอแล้วครับผมอยู่ตรงหน้าผมแล้วนะฮะ โอ้หามานานเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะในที่สุดเราก็เจอแล้วครับเอาเป็นว่าขุดกันเลยดีกว่านี่ไงสิ่งที่ตามหามาหลายชั่วโมงนะครับหลายชั่วโมงจริงนะ <laughs> ไม่ได้พูดเล่นนะครับเพราะว่าเรามาเพิ่มจำนวนกันเลยดีกว่านะครับผมใกล้จะจบแล้วนะฮะ เล่นมาอย่างยาวนานมากๆแต่ผมไม่รู้ว่าตัดออกมาเนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่นะเราได้แล้วนะครับโอเคเราจะคราฟมาครับผม ก็โยนอย่างละหน่อยแล้วกันถ้าไม่ไปดูนี่คือไม่มีทางหาเจอแน่ครับเพราะว่าถ้าเราไม่รู้แบบเราต้องหาอะไรนี่คือแบบใช้เวลาอีกหลายชั่วโมงเลยนะเอาเป็นว่าตอนนี้ผมเจอแล้วฮะเพราะฉะนั้นเราจะไปถล่ม Ender Dragon กันเลยครับผมก็ของที่ไม่ต้องการผมก็จะโยนทิ้งไปเลยนะฮะไปตามหากันเลยฮะตอนนี้ผมมีไม่อั้นด้วยนะ <laughs> น่าจะหาได้ง่ายเลย มาไกลเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชม <laughs> เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ยผมรู้สึกไกลมากเลย อ๋อเหลือ22อันแล้วนะครับตรงนี้นะครับเฮ้ยอยู่ไหนวะปึ๊บ ออกมาทางนี้ ข้ามแม่น้ำมานะครับไปต่อสิอ้าวย้อนกลับอย่างนี้หรือว่าเราจะเจอแล้วครับผมเอาเป็นว่าอันนี้ที่ขุดขุดเร็วอยู่เนาะจะขุดดิ่งลงไปแบบนี้เลยนะครับผมต้องเจอแหละใช่ไหม <laughs> ต้องเจอแล้วแหละโอ้นี่ ไม่อยากจะพูดนะครับว่าตามหามานานแบบไม่รู้จะนานยังไงแล้วนะหมายถึงไอ้ blaze อะกว่าจะเจอตรงนี้เราลงมาเหมืองร้างเหรอไม่ใช่เด เราไม่ได้จะเอาเหมืองร้างนี่ไง stronghold นะครับผมดีใจว่ะมา หาห้องเลยครับอยู่ไหนอยู่ไหนอ๋อเจอน้ำพุนะครับผมแสดงว่าใกล้แล้วหรือเปล่าวะ <laughs> หรือผมคิดไปเองอุ้ยทางนี้มีกล่องนะครับมีแตงโมเอาไว้ให้พี่เต้แล้วกันนะเอ้ยน้ำพุอีกก็เหรอมีน้ำพุสองที่เลยเหรอตรงนี้มีกล่องครับผมแตงโมอีกแล้วห้องสมุดนะครับผมอยากรู้ขุดอันนี้ได้อะไร เมล็ด seed กันเหรอ <laughs> โอ้ดีจังเลยนะฮะต่อไปทางซ้ายแล้วกันครับโอ้โหมีลาวาด้วยเฮ้ยเดี๋ยวห้องลาวากันเหรอนี่ไงเจอแล้วขอทุบอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ผมได้ beacon เหรอโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวได้ beacon งี้โอ้โหเมื่อกี้น่าจะเก็บไว้ครับเราจะได้ไปใช้นะฮะ เฮ้ยเสียดายเนี่ยเกือบได้ใช้ beacon แล้วโอเคไม่เป็นไรผมเอาไว้ทำ part อื่นก็ได้ฮะเฮ้ยแต่ถ้าได้ใช้ beacon ก็ถือว่าคุ้มอยู่แบบผมจะได้ buff อะไรเยอะอยู่นะครับแต่ไม่เป็นไรผมเผลอทุบไปแล้วนะครับมันคิดช้าไปนิดนึงนะฮะไม่เป็นไรลุยเลยแล้วกันสำหรับใครที่อาจจะเสียดายแทนผมนี่ก็ไม่เป็นไรนะ ยังมีอีกหลาย part ที่จะได้ลองทำฮะ beacon เนี่ยเอาเป็นว่าเรามาเริ่มทำลายกันเลยดีกว่านะครับ มุมนี้มุมได้อยู่นะมุมได้แต่คนจะยิงโดนหรือเปล่าแค่นั้นแหละ โอ้โหกว่าจะโดนนะคุณผู้ชม เห็นไหมผมยิงเยอะขนาดไหน <laughs> ยิงไม่โดนเลยไม่รู้มันยิงยากอะมุมนั้นอะอ๋อผมว่าผมขึ้นมาน่าจะง่ายกว่านะ ฮึบ เนี่ยฮะยิงตรงนี้ง่ายกว่าเยอะเลยครับผมพอขึ้นมาต่อไปเลยละกันนะฮะเรียงคิวไปครับผมตรงนี้ เรียบร้อยครับผมเฮ้ยมันเจ็บเลยนะเนี่ย อันต่อไปเฮ้ยอันนี้จะไกลไปเปล่าวะอุ้ยอุ้ยอุ้ยผมโดนอ๋อไปตรงนี้ละกันฮะกินแอปเปิลทองนิดหน่อยนะครับผมและเล็งข้างบนนี้ยิงอัดเข้าไปเอาไม่โดน เรียบร้อยครับผมตอนนี้เราก็ขึ้นมาดีกว่าเนาะ ฮึบเฮ้ยเมื่อกี้โดนเหรอ นึกว่าโดนมังกรเฉียวอะไรอย่างงี้นะครับมาเด้มาเด้อันนี้ต่อเลยครับผมตรงนี้ได้ปะวะน่าจะถึงอยู่ ถึงโอเคถึงอยู่เฮ้ยมันมาหาผมถึงนี่เลยฮะยิงอัดไปหนึ่งทีเด้เกือบแล้วเกือบแล้วเราจะไปตรงนี้ต่อ ปึ๊บ เฮ้ยมันไส้ว่ะผมยิงใส่มันก่อนทีนึงเราจะไปตรงนี้ครับ โอเคแอปเปิลทองซะหน่อยนะครับผมแล้วก็ยิงใกล้ๆแบบนี้นะครับระเบิดแบบ easy ไปข้างบนต่อ ปึ๊บโอเค ต่อขึ้นมานะครับผมเฮ้ยแอปเปิลทองนี่จริงผมต้องกินแบบเผื่อเยอะๆเลยเพราะว่าแบบมีสิทธิ์โดนมังกรเฉียวได้ตลอดนะครับโอเควางบล็อกไปแล้วก็ทุบนะครับผม หมดแล้วปะเนี่ยหมดแล้วปะเนี่ยอ้าวหมดฤทธิ์แล้วครับผมมังกรงั้นลงไปดิครับผม จังหวะนี้ก็ถือ TNT เตรียมไว้ด้วยนะฮะเวลานี้ก็ยิงธนูใส่ก่อนแล้วกันฮะเพราะว่ายิงไล่มันลงมานะครับผมไม่ยอมลงเหรอรู้สึกจะบินวนแล้วครับผมเดี๋ยวผมเตรียมตัวเลยดีกว่าแต่ตอนนี้เนี่ยเรายังยิงโดนมันได้อยู่นะยิงอัดไว้ก่อนครับเสร็จแล้วลงมาปุ๊บก็TNT เลยแล้วกันนะฮะเอาล่ะ บินขดตัวมาแล้ว เราจัดให้รอบๆเลยนะเอาเฮ้ยบินไปไหนอ่ะโอ้โหไม่ทันฮะผมวางช้าไปเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอกาสหน้ายังมีเดี๋ยวปั๊มเพิ่มก่อน อุ้ย Enderman เกี่ยวอะไรเนี่ยถังน้ำก็ไม่ได้เอามาฮะ มาต้องเจอของจริงนะฮะมาดีต้องโดนโอ้โหถ้าโดนขนาดนี้ผมว่าไม่ตายก็ไม่รู้ไงแล้วนะครับผมเอ้ยผมจะโดนด้วยปะเนี่ยเฮ้ยมันบินออกไปทันครับคุณผู้ชม เฮ้ยฉลาดเหมือนกันเนี่ยตอนนี้ก็ยิงต่อก่อนนะผมนี่ช่วงใกล้ๆนี่ยิงง่ายนะเฮ้ย Enderman เองเหรอเฮ้ยหาเรื่องกันบ่อยจัง โอเคคุณผู้ชมผมวางไว้สะเท่เลยนะจุดเลยละกันนะฮะหวังว่าจะโดน damage บ้างแหละใช่ไหมครั้งนี้ต้องโดนแล้วใช่ไหมเป็นไงเจ็บอยู่เจ็บอยู่ โอ้ตัวนี้ก็เอาจังเลยนะเอ้ยยังไงเนี่ยฮะ <laughs> ตามสู้เราจังเลยมาเหมือนสร้างบ้านให้ Ender Dragon เลยวะ <laughs> จังหวะเนี้ยเหมือนสร้างบ้านให้มันอะ เรารอนายกลับมาอยู่นะเพื่อน นี่มันกลับมาแล้วครับกลับมาแล้วก็โดนเด จุดไปอันเดียวครับผมรู้เรื่องผมบอกเลย <laughs> อันเดียวรู้เรื่องเอ้ย Enderman นี่ก็จังเลยนะเนี่ยนี่ไงโอ้โห ตัวเราเนี่ยจะตายนะครับโอ้ยเฮ้ย Enderman นี่ก็ไม่ไหวแล้วนะ <laughs> ไม่ไหวแล้วอะไรเนี่ย ช็อตนี้เดี๋ยวผมต้องตีมันให้ตายแล้วอะผมว่าตายอยู่นะฮะ มามันลงมาแล้วก็เดี๋ยวโอ้ขึ้นไปไงเนี่ยเข้าไปเลยเข้าไปเลย ตีมันตรงนี้ อุ้ยอุ้ยบินบิน โอเคเดี๋ยวเราจังหวะนี้นะคุณผู้ชมจังหวะเมื่อกี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เข้าไปตรงกลางนะครับแล้วตีตรงหัวมันได้ปะนี่ไงได้แล้ว ช็อตนี้แหละอุ้ยอุ้ยบินอีกเหรอโอ้ยหนีเก่งเกินนะเรา <laughs> ไม่ไหวแล้วยิงใส่เลยแล้วกัน หนีเก่งเหลือเกินนะฮะ อ้าวลงมาอย่างงี้มาเรียบร้อยดีครับผมเข้าไปตรงกลางครับ Enderman นี่ก็เอาจังเลยเนี่ย ขอหน่อยขอหน่อยทีสุดท้ายอะยิงก็ได้ เอาจบอยู่จบอยู่ <laughs> นึกว่าแบบมันจะบินไปอีกรอบนะฮะเสียเวลาเยอะมากเลยนะครับผมเฮ้ยนี่โอ้โหโดนลุมผมโดนลุมนะฮะคนดังเงี้ยเหรอเนาะ Enderman ลุม อ๋อเฮ้ยมันไส้ว่ะนี่ก็จังเลยเนี่ยลุมตีจังเลยผมระเบิดมันได้ไหม <laughs> ระเบิดมันได้ไหมรำคาญว่ะ Enderman โดนระเบิดซะ หมั่นไส้นะฮะลุมกันอยู่ได้เอาอีกเหรอ โอ้ยมาให้หมดอะให้หมดทั้งเนี้ยมาเลยมาเลยมาเลยเรื่องผมขอกินไปด้วยแล้วกัน <laughs> ตัวป่วนฮะตัวป่วน โอเคไม่ไหวแล้วกลับเลยแล้วกันปาเข้าไปครับผม ไป warp กลับมาครับผมกลับมาหมู่บ้านเดิมอันนี้นี่หว่านะฮะลุง <laughs> ผมสำเร็จแล้ว <laughs> กว่าจะจบนะฮะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายฮะ